ตอนที่มันเป็นวัยรุ่น
เขาก็เคยผ่านวัยรุ่นมานะคะ อันนี้จะไปไหนคะ
ยังไม่มีจุดหมายไม่ทันละ
เสื้อหนูมีไหม
ไม่ทันหมูย่างนกน้อยไอ้โบ เมื่อก่อนไม่อ้วนอย่างนี้เนาะตอนนี้ไปหมดเลย
ใครที่คิดจะจีบลุงน้อยนะคะลุงน้อยไม่โสดแล้วนะฮะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปที่ได้รับความนิยมในสมัยก่อนนะคะ นั่นก็คือคลิปหมูปลาร้าคือเนื่องจากว่ามันจะมีร้านหนึ่งที่อยู่แถวอะไรนะคอกวัวปะช่วงนั้นก็กะจะไปกินแต่ว่าด้วยความที่คนเยอะมากๆ แล้วก็ผ่านมาประมาณปีหนึ่ง2 ปีแล้วมั้งทุกคนก็ไม่ได้กินจนมาถึงวันนี้นะคะ เราเลยคิดว่า เอ๊ะเราก็ทำได้แล้วช่องเราจะพลาดได้อย่างไร มาขอชิมนิดนึง ขอชิมหน่อย เดี๋ยวก่อนนะมาทำเยอะขนาดนี้แจกกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
แจกทั้งหมู่บ้านเลย เป็นไร
เค็มไปนิดนึง
ก็ใส่หมดเลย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  มันไม่เผ็ด
ปลาร้าซื้อที่ไหนหอมมากเลย
ตลาดบางบอน
ปลาร้าคือหอมมาก
ใช่
และทางนี้ค่ะ คุณโอกำลังทำอะไรอยู่คะ คุณโอกำลังเสียบหมูเพื่อที่เราจะมาปิ้งกันนะคะ โอ้โหเดี๋ยวนี้คือเขาเป็นสไตล์ของเขานะ เดี๋ยวนี้ทำไมแต่งตัวดีคะ
ระลึกถึงความหลัง
14 อีกครั้ง
ตอนที่มันเป็นวัยรุ่น
เขาก็เคยผ่านวัยรุ่นมานะคะ อันนี้จะไปไหนคะ
ยังไม่มีจุดหมาย
สวัสดีครับลามี่สวัสดีกล้องก่อนเร็ว นี่ลามี่ได้แจ้งเกิดไปอยู่คลิปหนึ่งนะคะเขาบอกว่าน้องข้างหลังนี่ใครเห็นวิ่ง และบางคนถามว่าลามี่คือลูกใครนี่ ลูกพี่โอนี่ นั่งอยู่นี่ คนถามเยอะมากว่าลามี่คือใคร อ้าวอายกล้อง อันนี้เรากำลังทำอะไรนะคะ
ไม่รู้
<laughs> ลุงน้อยโสดนะคะ เดี๋ยวขึ้นไลน์ให้ เอ้ อะไรอันนี้คือโชว์ความสามารถพิเศษ ลุงน้อยโสดนะคะจีบได้ เชดมีทองด้วยค่ะเดี๋ยวเรารอให้ทุกอย่างเสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาย่างหมูกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยค่ะโอเคนะคะ โอ้โหอันนี้คือส่วนไหนนะ
สันคอ
คอหมูหรือสันคอ
ตูดมัน
ตูดมา
ตูดหมู จะได้สัตว์
ไม่สองคนนี้คือเป็นอะไรกับการแบบ
ไม่มือมันลอก
จะได้สัตว์สองเท้าดิ
ได้อะไรอ่ะ
มาทีละเท้า
เป็นอะไรกับการที่เราต้องคุยกันตอนแบบพอไม่ record ไม่คุย
วันนี้นะคะเป็นหมูปลาร้าที่ทำเองทุกอย่างแต่ว่าโบมาอยู่ทำแค่ตอนย่างนะคะทุกคนรวยเนี่ยมือลอกอ่ะจะรวย
เอาทำงานทำงาน
อันนี้คือข้าวเหนียวก็หุงเองนะข้าวเหนียวนี่คือจะแข็งแล้วขอกินเลยแล้วกัน
เฮ้ยดำๆบอกกินเด้อ
ใครหมักเนี่ย
มาดิ
มาเพื่อนๆเร็ว วันนี้วันตรุษจีน ไม่ได้ใส่สีแดงมาผิดตัว
ใส่แดงกัน มีเสื้อหนูเอาไหม
ไม่ทันแล้ว
เสื้อหนูมีไหม
ไม่ทัน
คุยเกี่ยวกับอาหารหน่อยได้ไหม
เอาได้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
เพื่อน
โอ้โห
เค็มจะอร่อยมาก
ดูน้อยทำหน้า จะพูดว่าอะไร
บอกโลไปอีกแล้ว
น้อยจะพูดอะไร
มาต้องบอกกันนะว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่สองคนนี้โปรดปรานมาก
ใช่
หมูย่างนกน้อย
ไม่ได้เค็มขนาดนั้น
หมูย่างนกน้อย
เนาะได้ไหม เป็นอะไรเราจ้องแล้วก็ไม่พูด
ทุกคนคือการที่เราจะย่างให้มันพอดีเนี่ยมันยากมากเพราะว่าไฟที่มันเป็นถ่านเนี่ยมันควบคุมยากมาก
หมูอร่อยมากเหมือนกินหมูปิ้งอะไรนะ
จริงๆเราต้องหมักเช้าทำเย็นแต่เนี่ยมันแป๊บเดียวขนาดแป๊บเดียว
พอแล้วเดี๋ยวเค็ม
เนี่ยอย่างเงี้ยดีไม่ต้องเค็ม ธรรมชาติ
อะไร
น้ำแตง กินผักเยอะ
เนี่ยเข้ากันนะ
มันจะโตไว
เมนูนี้คืออยากทำมานานแล้ว
อร่อยเกินคาดไหม ใช่ป่ะ
ตอนนี้คือไม่ต้องไปต่อแถวด้วยนะคะเพราะว่าทำเองแต่ก็อยากไปกิน original เหมือนกันนะเห็นเขาบอกอร่อยกันมากๆไม่แน่ใจว่าตอนนี้แถวยังยาวอยู่ไหมคะใครที่รู้บอกด้วยนะคะ
คอกวัว
คุยเลยกัน
ที่คอกวัวเขาดังมาก
คือหมูปลาร้า
ร้านเราเนี่ย เพิ่งทำนะเนี่ย
ไม่ใช่หมูปลาร้าที่ร้านคอกวัว
อ๋อ
เราไปเอามาใหม่ทีนึง
คือถ้าจะไปกินต้องต่อคิวอ่ะ
อะไรจะปานนั้น
มัน
เราไม่อยากต่อคิวเลยทำเอง
อื้อหือ อร่อยมาก
อยู่แถวไหน
คอกวัว
คอกวัวหรือคอกหมู
คอกวัวสี่แยกคอกวัว
อ๋อ สวนหลวง
ไม่รู้อยู่แถวไหนอะ
กองสลาก
ช่างมันเถอะ
ไปขึ้นเงินบ่อย ลุงไปขึ้นเงินบ่อยคอกวัว
ขึ้นเงินทำอะไร
ถูกหวย
ถูกหวยกินน่ะ
อร่อยนะ
คือชอบตรงข้าวเหนียวแบบหยิบแบบคว้าได้เลยอะแบบเต็มไม้เต็มมืออะ
ใช่
ชอบเนาะแบบคนอีสานเราก็กินกันอย่างเงี้ย
อืม วันนี้มันๆนะ วันนี้มันๆ
มาเพื่อนเอ้ยแตงปลาร้า
มันอร่อย
มาถูกทางแล้วเมนูนะ
บัวมันห่วงข้าวเหนียว
ให้ข้าวเหนียวมันหล่น
โบรู้ว่าผักอันเนี้ยกินกับปลาร้าเข้ากันมากเลย ค่อยๆเคี้ยวไปหน่อยกินผักเยอะๆ
อืม
แต่ก่อนอัดคลิปแต่ก่อนม้าหุ่นนะโอเคมากนะตั้งแต่มากินกับโบทุกวันนี่นะ มันเริ่มไปแล้วอะไม่ลงแล้ว
แต่ก่อนเขาหุ่นโอเคเหรอ
สวย
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วไม่ลงเลยอะกินทุกวันเลยอะ
เมื่อก่อนหุ่นคล้ายปลาหมูอะ
เฮ้ย ไม่ใช่
ไอ้โบเมื่อก่อนไม่อ้วนอย่างนี้เนาะคลิปตัวนั้นนะ
ใคร
อ้าวแล้วมาพูดถึงโบทำไมอ่ะ
นะตัวเล็กๆนะ ตอนนี้ไปหมดเลย
เฮ้ย
โบบอกลุงน้อยจะไม่ได้อยู่กินต่อไป
คลิปสุดท้ายแล้วอ่ะพูดอะไรกับเพื่อนๆหน่อย
อ๋อ
ไอ้ยิ่งไม่ชอบให้ใครพูดตรงๆ
สวยสวยสวย
ขอบคุณมาก
สวยไปหมด
สวยสวยไปหมด
ทำไมช่องเราต่างวัยกันจัง
อย่างเงี้ยมียังครบแค่นี้จะเอาใครเพิ่มล่ะ
ไม่ทันแล้ว
หมูอร่อยมากเลย
มันยังได้อีกไงแต่ว่าเรารีบ
ถ้าเค็มไม่อร่อยเนี่ยพอดี
มันยังต้องได้อีก
พอดีแล้วอันเนี้ย
อะโวคาโด ใช่ป่ะ <laughs> อะโวคาโดป่ะเนี่ย มวยรู้จักอะโวคาโดป่ะ
ใช่อะโวคาโด
อันนี้คือมะเขือเทศ
แต่ละคน
อร่อยเนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยที่ทำเอง
นี่ถ้ามีแบบญาติๆมารวมกินกันโห
โหแย่งกันบุบมับบุบมับ
ตีกันตายอ่ะ หมูนะต้องติดมันนิดนึงนะไม่ติดมันไม่ได้
เริ่มจะอิ่มแล้วเนี่ยกินมากก็กลัวอ้วน
เมนูนี้กินเสร็จอิ่มแล้วง่วงนอนด้วยนะข้าวเหนียว
เฮ้ยพรุ่งนี้วันอะไรมั่ว
อาทิตย์
วันที่เท่าไหร่
14
14
ป้าไปซื้อดอก
วันวาเลนไทน์
ดอกซื้อให้ใคร
กุหลาบ ซื้อแฟนดิ
อ๋อไปเลยเดี๋ยวพาไป
เป็นคนไหน
โจทย์
สีอะไรวะ
สีแดง
ไม่ได้
ชมพู
ความรักครั้งแรกอ่ะ
สีแดงสีชมพูสีขาว
เพื่อนๆรักครั้งแรกใช้สีอะไร
สีขาว
สีขาว
บริสุทธิ์
รักไอ้คนที่เดินไปเดินมา
สีกากีมีไหม
ไม่มี
แฟนอยู่ไหนน้องมิน
นวมินทร์
เฮ้ยไม่อยู่
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง
เจ๊เดี๋ยวเขายิ้มเลย
ยังไม่รู้
พูดจริง
ลุงน้อยถามว่ายังไม่รู้อีกเหรอ
ใครอะ
ใครที่คิดจะจีบลุงน้อยนะคะลุงน้อยไม่โสดแล้วนะฮะ อ่ะ
ไปยืนตรงนั้น ตัวใหญ่ใหญ่
ไม่ถึงร้านมี่เหรอ
ใช่
โอเค ขอชั่ว
มันไม่ได้ใส่กระ
ชอบกินข้าวเหนียวมากเลยอะ แต่มันจะอ้วนอะ
เจอลมไม่ได้ข้าวเหนียว เจอลมแล้วมันจะหนาว แข็ง
อร่อยมากเอ๊ะ
ไม่เป็นไรมันล้างตีนแล้วทั้งวัน
อยากกินไปเรื่อยๆนะแต่มันอิ่ม
รสชาติคือแบบหอมปลาร้ามาก
อืม
อันนี้ไม่ได้ใช้ปลาร้าขวดนะทุกคน
อืม
อันนี้เป็นปลาร้าแบบ
ปลากระดีเลยอ่ะ
ปลาร้าแบบสดๆที่เขาต้มอ่ะไม่ได้ใส่ขวดอ่ะมันจะได้ feel กว่า เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะเราจะรับสมัครนะคะขอพูดอีกรอบนะคะเราจะรับสมัครทีมงานเพิ่มนะคะมาเป็นทีมงานของเรานะคะไม่ต้องกินข้าวเที่ยงนะคะบอกไว้ก่อน
ข้าวเช้าข้าวเช้าไม่ต้องกินกินมื้อเดียวคืออยู่กันได้นานเลยทีเดียวเชียว
ไม่ไหว
เนาะ
แต่ยังอร่อยอยู่นะ
มอง
มันอร่อยแต่ว่ามันกินเยอะไป
มองตา คนเรากินก็ต้องมีจุดหมาย
จุดหมายคืออิ่มไหม
อิ่มอมรี
มาเลยหมดแล้ว
โอ้โห ทุกคนขึ้นให้หน่อยนะ ยูสุกะ อันนี้อร่อยมากโอเคค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็ครั้งหน้าเราอาจจะมาทำหมูสเต๊กกันหรือว่าอาจจะมาทำอะไรกันเนี่ยก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะคะ
เพื่อนๆมีสูตรไหมสูตรหมูสะเต๊ะ
มีเยอะแยะเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วเดี๋ยวเราแปะสูตรมาให้ว่าเราเอามาจากสูตรไหนอันนี้คือหมูสเต๊กนี่ถ้าทำเนี่ยคือเป็นสูตรที่ เราไม่รู้จักเลยนะเอ้ยคือเป็นเมนูที่เราแบบทำไม่ถนัดเลยนะ
ใส่ปลาร้าป่ะ
ไม่ไฟหรือว่าหมูสเต๊กสูตรปลาร้า จะไม่โอเคเอา
หมูสะเต๊ะน้ำปลาร้า
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกนะคะก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนวันนี้เราไปก่อนค่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเร็วๆค่ะ
บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบายโอ้ยทำไมคนเยอะจังวะ